ไปหาแกงตะเขาเด้แต่ละมือละเว้นเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนี่ย
นิดหน่อยนะฮะ
ยังความสวยของหนูนะ
ไปนอนเฟียเขาอีกเหรอเบิ้ง
เออนอนเฟียเขาก็เอาเสือกลัว
เว้ยมาเอาห้องมาห้อง
ต้องแมนนะครับดูจุด ขึ้นไหน
พ่อเขาไป
เอ้ยหมัดใหญ่เลย
พ่อเขาไปคุณจะร้องรักผมมั้งบ่
สวัสดีค่ะพี่น้องเอฟ
พ่อ
เอฟบีพี่ดินพี่สกอนชาแนลพาเพลิน
อย่างไปทั่วทีมเลย
ฟินแลนด์
มันคืออะไรอันเดียว
อันนี้น้องเต้ยครับ เต้ย
ตื่น
เต้ย
เขาไป
เต้ย
สายอยู่
เพิ่งตื่นนะครับผม อันนี้เมลี่
เอาผมไปช่วยที่ยอม
เราเตรียมการที่จะเดินทางแล้วครับบ่าย 2 โมงครับตอนนี้เที่ยงนะครับ อีก2 ชั่วโมงพี่น้อง
ไออันอาบน้ำแล้วค่ะ
นี่เตรียมตัวอาบน้ำ
คนหลาย
อยู่ง่ายกินง่ายนะครับนี่ครับพี่น้องอยู่ไหนก็ได้นะครับ อันนี้ลุงทิศ
ครับผม ว่างว่างเลยครับ
เตรียมตัวออก
ฝนตกข้างนอกฝนตกครับ
ฝนตกฝนตกพี่น้องเพราะว่าหมอชิดบ่ตกดอกขึ้นว่า
น่าจะฝนตกครับ
อันนี้คุณแม่หญิงต้อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ว่ามันย่างดอกกุ๊กกุ๊กกัวอยู่น้ำถุงนี่ละก่อย แต่งของเมียนของว่ามันเมียนหรอกค่ะทำอันใดเขาถิ่มก็ถิ่ม
มันไม่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อยไปเลยเนาะ
หาเรือหรอกก็สองถุงหรอก
นี่อย่างไรเนี่ยเมื่อวานครับกินเขาเนี่ยหักเด้อทั้งนี่ปู้กับเขาหลายแท่ว่ะ
มาครับอุปชาดิ
ฮะอุปชา
อันนี้เล่นหน่อย เราอุปชากันนี่หน่อยกินน้ำกัน
ถามบางอุปสรรคจะปากโป๊แต่บางครั้งไม่แบบ
โป้หนังผ่อนดิ
ไอ้บางครั้งนี่เราดูจะน้อยอุปสรรคจะปากโป๊ไว้
กับเขานี่พาไปซื้ออยู่ปากซอยได้พี่น้อง ปากทางเข้านะครับ มีหลายอย่างพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นแกงเปื้อ
แกงหน่อไม้เฮ้ยเงี้ย
แกงเปื้อเหรอมันดิ
อันนี้แกเราไม่ใช่หมูเนี่ย
อูน้องใหม่หันบ้านอยู่บ้านเอิ้นอูใช่ไหม
เนี่ยไว้อูแล้ว
โอ้โหหมอ
ผักลวก อันนี้จะเป็นลาบปลา ไอ้
ปลาดุก
สมผัก ผัดเป็นปลาดุก
ปลาดุก
อันนั้นป่นบ่
ปนแมงลา
เขียวหวาน
ปนแมงลาพร้อมเลย
หลายๆครับผมพี่น้องกินนะครับผมเตรียมตัวเดินทาง ฟังนี่กินฟังนี่มันตื่นนะพี่น้อง ทีมงานน้องแดนเซอร์นะครับนอนอยู่นะครับ มันตื่นนะครับ ยังไม่ตื่น
จะไปซ้อมมังกรนะกำลังอมเดือนดาวอยู่ ปากชอบ
เหลือเวลาอีก2 ชั่วโมงนะครับผม ฝนตกหัวก็หยุดพี่น้องมึง ฝนตกหัวก็หยุดนะครับผมจอด บรรยากาศนะครับผมที่บ้านพักกทมลำลูกกาของคลอง6นะครับ ของหาของ6ของหา
แจ่มเลย ปั่นแจ่มเลย
วันนี้จะได้นอนเดี๋ยวไปเลยตื่นโอ๊ย ตื่นแล้วนะครับผม
เปิดพัดลมใช้มาให้นั่งเลยนะ
โอ้
แก้มเอาเสื้อน่ะ
พัดลมเข้าคน
มันก็จะได้ของเอาไว้นี่เด้อพี่น้อง ของเอาไว้นี่เลยนะครับ ของนี่คือเอาไว้นี่เลยเพราะว่าเขาเอาไปก็ ชุดมาแล้วมาขึ้นรถหกล้อใหม่รถหกล้อคันใหม่แล้วนะครับผม ชุดมาแล้วมาขึ้นรถหกล้อคันใหม่แล้วอันนี้เขาก็จะไปเฉพาะเสื้อกางเกงแล้วก็ชุดหมอลำ นี่เอากางเกงไปตัวนึงกับเสื้อไปตัวนึงนะครับ เสื้อใส่ซับข้างในตัวนึงนะครับ
วันนี้โอ้จักกูจะบูจักเนาะ
อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่
เดียวตาเดียวมาบอก
หมอชิด2คำคืนนี้พี่น้อง กินข้าวกินน้ำพักผ่อนกันนะครับผมช่วงนี้พักผ่อนนอนอีกสักชั่วโมงหนึ่งแล้วก็เตรียมของขึ้นรถแล้วนะครับผมพี่น้อง
บางพวกผู้ที่งานหมู่จ้า
เราเดินทางไปนะครับผมตอนนี้แยกย้ายกันอาบน้ำแล้วนะครับ
ไป
สวัสดีครับไอ้
FC ถามหาอยู่
โอ้ถามหาครับโอ้มัน
ว่าค่อยได้พอกันเนาะมันพอกันแต่ในงานมันบ่มีเวลาคุยกันแมันบ่
อันนี้ก็ไม่อยู่โดนอยู่ครับหลายมืออยู่ครับหลายงาน
26คนแล้วครับว่ะ
แมนครับ
ครับ26ครับผมไปเรื่องลูกทาแล้วก็เราจะไปต่อตาลสูม
ตาลสูง
ตาลสูมนะครับผม
แต่กลับมาอีกกันนะ
กลับมา ไปตาลซุ้มแล้วกลับมาหมอชิดสองหมอชิดสองเราก็ไป หมอชิดสองเราไปอุดรอุดร ไประยองระยอง
อ้อมหน่อย
ออมน้อยนะครับผมสิ้นสุดที่ออมน้อย
ตาย
เอารถเหมือนบ้านเนาะบ้านเหมือนรถ
เล่นรถ
นอนอิ่มบ่นอนอิ่มบ่
อะไร
นอนอิ่มบ่นอนอิ่มบ่
นั่งกิน
กินข้าวยังน่ะ
กินแล้วครับ
เออ
กินขนม
อาจารย์บิวมือกลองของเราครับผมมือกลองที่หล่อที่สุดในวงนะครับผม
ที่ขี้เหร่ที่สุดในโลก
เพราะว่ามีคู่เดียวนะครับผม <laughs> มือกลองมีคู่เดียว วันนี้เจอกันหมอชิดสองครับผมเจอกับอาจารย์บิวได้ผู้ใดที่มาบ่ได้ก็ซื้อบัตรจองตั๋วในตลาดไลน์นะครับผม
แมน
ครั้งที่ 60 นะครับผม มีงานโคราชแล้วก็วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะครับผม3งานร้อยนะครับผม
ครับผม
ติดตามอาจารย์บิวได้
ภายในต้น
ตอนนี้มารออาบน้ำแล้วนะครับอาจารย์บิวมันบ่
รอคิวรอคิวครับ
บ่าย 2เราเดินทางนะครับผมพี่น้อง
ครับผม
บ่าย 2เราเดินทางนะครับผม
ต้นของว่ามันซีกว่าก้อนหนึ่งเขาเลยเศร้าเลย
เดี๋ยวให้น้องบิวอาบน้ำเตรียมตัวนะครับผมเขาพักผ่อนนะครับผม
ครับบ๊ายบาย
ก่อนจะเดินทางนะผมแม่ต้อยกับงงงงกับเป็น นี่อย่างก็เพจดิ
เพจ
น้องเพจฝากติดตามเพจแม่ต้อยด้วยนะครับเพจอะไรครับ
ค่ะเพจแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์แฟนเพจค่ะ
แม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์แฟนเพจ
กำลังงมงวดน้ำเพจ
ของผมก็มีในเพจอะผมติดต่อติดตาม3-4 พันคน
บ่
แต่ผมไม่ได้ลงจักอย่าเสียวอ่ะ
ฝากติดตามในเด้อค่ะ
แม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์แฟนเพจนะครับ
แม่นค่ะเพิ่งจะเฮ็ดค่ะเพิ่งกะผู้ปูก็ปางก็ม่วงเศร้าๆอยู่นี่จังว่าก้มหน้าก้มตา
เออ ผมไปก้อนละเดี๋ยวมันก็เก่งแล้ว
ค่ะฝากติดตามในเด้อค่ะ
โอเคครับ
ว่าฉันจะมาถูสบู่ร่างกายของฉันอีก15 นาที
อ้าวอ้าวอ้าวยายจมตื่นสวยเหรอใช่ล่ะจมไปไฟล่ะ
ตุ้มนี่
จมไปนักดนตรี
เสือมาแรงให้ยังคือมันจะว่าอาบตื่นตั้งแต่ตี
จ้า
4ขึ้นมาอาบก่อนหมู่
เออ
เนาะ
ไปอีกว่าตี 4เวลานอน
แล้วแต่แล้วไม่บอกให้ทราบ
เออ เวลี่
โมยังหนูปวดเยี่ยวแห้งกูเด็ดของน้ำอยู่เลย
ฟังนี่น้องนนท์เสร็จแล้วนะครับโอ้ยน้อง นนท์น้องนนท์สวัสดีครับเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเอาพัดลมไปเพิ่นถามหาอยู่เสร็จแล้ว
คุณ
อ๋ออ๋อเอาของเตี๋ย เสร็จแล้วนะครับพี่น้อง
แม่มีแม่บ่แม่
อย่าพูดรถล้าแล้วพี่น้อง
อาบใส่ทาเขาอยู่
ถ่ายอยู่ต้องต่อคิวมีห้องเดียวทั้งถึงก็อาบไม่ได้เนาะคุณว่า
หัว
มันหัว
โอ้ยอาบกระจกมาใส่ห้องล่างแล้วนะ
ใส่ว่าเสียวน้องเตยแบบนั้น
มันเป็นแต่มันบอกว่าเนอะ แม่
โอ้ เมลี่ ป๊าดตดใส่กล่องเลย
โมแม่พี่
เอ๊ะ
ในห้องพี่มา
คนเหนือมามึนเลย
ผู้ใดบ่อยู่ในห้องใครวะยิ้ม
ใครก่อนใครอาบเนี่ย
อีเลยคือตัวแห้งมาในห้องน้ำ
ไปแล้วตีอาบหมดยัง
มันอยากทุกคนอยู่
มันอาบจักคน
นอน
เอากันพันบาทนี่พี่น้องเอ้ย กองหุ่นใบ ทันบ่ทันบ่คุณแม่มือเนี่ย
ท่านอยู่จ้าเพราะว่า
ไล่ขาไปอาบน้ำแล้วมั้ง
ไล่ไล่แล้วไล่ค่ะไปอาบน้ำแล้วมาลุ่มบุ้มบั่มบุ้มบั่มกันแล้วค่ะ
กำลัง ไล่กันอาบน้ำพี่น้องห้องน้ำมีห้องเดียวนะผม ไล่กันอาบน้ำแล้วผมก็จะ
ห้องน้ำสองห้องอยู่ค่ะฟังน้ำก็มี
เก็บของเก็บยังแล้วครับเพราะว่า
ห้องน้ำฟังน้ำก็มีเด้อ
ผมมอบไปหลายเลยชุดมาล้ำขึ้นรถหกล้อไม่หรอกผมเดี๋ยวไปแต่ชุดใส่กางเกงอย่างซื้อนะครับ หน้าบ้านนะครับผม หน้าบ้านฝนตกฝนจะหยุดเด้อพี่น้องนี่ รถคันนี้ไปใส่หยังวะเนี่ย รถคันนี้ไปใส่หยัง
ได้เบียร์ท่าน
ใส่เบียร์ใส่เครื่องดื่มบ่ โอ้เพิ่นเอาไปขายข้างในเห็นบ่นี่
ยังว่าถ้าฟังกันว่าบ่คำสั่งบ่ทันออกว่าเพิ่นจะเฮ็ดจั่งใด
รถคันนี้ว่างแล้วนะครับ รถคันนี้ว่างแล้วเพราะว่าเอาของชุดแดนเซอร์ชุดหมอลำอะไรทุกอย่างขึ้นรถหกล้อคันใหม่ไปแล้วนะครับ เป็นช่างพรขับไปเหมือนเดิมขับไปได้ยินข่าวว่าจะเอาซื้อเครื่องดื่มไปขายในงานนะครับผม นี่ครับรถชุดเก่า มินิบัสก็เริ่มเก็บของขึ้นรถแล้วนะครับ พร้อมที่เดินทางต้องออกบ่าย 2พี่น้องกลัวรถติดนะครับผมเดี๋ยวมันสิไปบ่ทัน การนะครับผมกลัวรถติดนะครับผม มินิบัส นี่ บรรยากาศไปพี่น้อง เราปิดคลิปข้างในกันนะครับ ส่งคลิปนี้ไว้เดี๋ยวไปท้ายบรรยากาศอีกคลิปหนึ่งอยู่ที่งานหมอชิด2ครับเดี๋ยวเจอกัน โอเคครับพี่น้องนะครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์แล้วกันครับผมที่การติดตามทินกร ชาแนลพร้อมด้วยทีมงานแสงทองไปแล้วเบอร์สุขุสุขคนครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะผมขอบคุณพี่น้องสุขุทุกคนที่ให้การรับชมขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณานะผมพ่อได้ค่าขนมเด้อพี่น้องเด้อ นะครับผมเย็นคืนนี้เจอกันที่หมอชิด2ทีมงาน บอสแทวจัดเองเลยครับผมค่ำคืนนี้นะครับผมฝากพี่น้องไป ให้กำลังแรงใจครับผมพี่น้องที่อยู่ไกลนะครับผมให้ไปที่หมอชิด2ครับผมพี่น้องอยู่ไกลให้ซื้อบัตรจองตั๋วในตลาดรอบที่5รอบที่60นะครับผมฝากเป็นกำลังแรงใจทีมงานพวกเราด้วยนะครับผมอยู่กทมถึงวันที่26เลยนะครับผมแล้วเราเดินทางต่อวันที่16ไปพักที่บ้าน พักยโสธรแล้วก็เขาจะเดินทางต่ออำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็โง่กลับมาหมอชิด2คือเก้าวันที่28พี่น้อง29ไปเจอกันที่อุดรครับผม30เจอกันที่ระยองวันที่1เจอวันที่31เจอกันที่ อ้อมน้อยนะครับผมเอาคลิปนี้ส่งท้ายไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ